ชานชาลา
บายบายแขนนี้บายบายมือนี้ นี่กล้องอยู่นู่น
ก็มีสาวๆ รูปนะครับ สาวๆมาถ่ายรูป จะถึงชานชาลาแล้วนะครับ ตอนนี้
ชานชาลาแล้วอ่ะ
จะถึงชานชาลาแล้วนะครับ ระยะทางก็ประมาณ1 กิโลถึง2 กิโลนะครับ ตอนนี้
ชานชาลาแล้วอ่ะ
ก็จะมีผู้โดยสารมารอขึ้นนะครับ
อ๋ออีกรอบนึงหรือเปล่า ก็วนกลับมา เออ อันนี้หน่อย
เนาะ
เอาเด้งดึง
มีหม่องไหนเด้ง
นั่งตายไอยูมันนั่งได้เนาะ
หม่อง อันนี้ลูกเขาเล่นได้อยู่นี่เด้งดึงนี่
เด้งดึงเขายังเล่นไม่เป็นนะ ลูกกลัว
รอโตก่อน
รถแบบนี้ชอบ อยู่นั่งเป็นนางเอกมิวสิกเลยอ่ะ เฮ้ยเราปลดปล่อยไปเลยไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่าสมัยเด็กเราไม่มีเล่น <laughs> เขาไม่ว่าเราหรอก
เขาไม่รู้หรอก
สมัยกูไม่มีเล่นเว้ย
ถึงแล้วนะครับ
แล้ว
รอบเดียวเหรอ
อีอยู่รอบเดียวเหรอวะสัน ครับขอบคุณค่ะ ครับ